สวัสดีครับ พบกับผม Toze Channel นะครับกับรายการมันแน่เยอรมันนะครับมันแน่ๆถ้าเป็นฟุตบอลเยอรมันนะครับ ก็ วันนี้ครับเรามาพูดถึง บุนเดสลีกานะครับ ตอนนี้ผ่านไปแล้วสามสิบเอ็ดนัดกำลังจะเข้านัดที่สามสิบสองนะครับผมมาสรุปตารางคะแนนกันสักนิดนึงครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าสุดท้ายแล้วใครจะเป็นแชมป์ใครจะตกชั้นนะครับแต่ว่าก่อนจะตรงนั้นครับเราขอสรุปอ่าสกอร์แล้วก็ตารางคะแนนกันก่อนนะครับ เริ่มจาก คู่แรกครับสตุ๊ตการ์ท แพ้ไฮเดนไฮม์ ศูนย์หนึ่ง วอล์ฟบวกแพ้ไฟบวก ศูนย์หนึ่ง โฮไซคิวชนะเมอร์เชนกลัดบัค สี่สาม ฮอฟเฟนไฮม์แพ้ดอร์ทมุนด์ สองสาม ไบเยิร์นมิวนิกถล่มไมนซ์ สามศูนย์ ไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นชนะเอาส์บวก สองศูนย์ ไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตถล่มอาร์เบไลป์ซิก สี่ศูนย์ โบคุมทำได้เพียงแค่เสมอกับยูเนียนเบอร์ลิน หนึ่งประตูต่อหนึ่ง แล้วก็เวเดอร์เบรเมนเสมอกับซังเปาลีไป ศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับ ตารางคะแนนครับ ไบเยิร์นมิวนิกเจ็ดสิบห้าคะแนน ไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นหกสิบเจ็ดคะแนน นั่นหมายถึงว่าผ่านไปแล้วสามสิบเอ็ดนัด จะเหลือเพียงแค่สามนัดเท่านั้นนะครับสามเกมสุดท้ายของบุนเดสลีกาประจำฤดูกาลนี้นะครับ ไบเยิร์นมิวนิกนำเลเวอร์คูเซ่นอยู่แปดคะแนนถ้าไบเยิร์นมิวนิกชนะอีกนัดเดียว นัดไหนก็ได้ในสามนัดที่เหลือชนะนัดไหนก็ได้นะครับ จะเป็นแชมป์บุนเดสลีกาฤดูกาลนี้ทันทีและแฮร์รี่เคนก็จะทำลายอาถรรพ์ของตัวเองสำเร็จก็จะคว้าแชมป์ได้สักที นะครับ เพราะว่าอยู่สเปอร์ไม่ได้แชมป์เลยใช่ไหมนี่มาอยู่บาเยิร์นฤดูกาลที่สองก็ได้แชมป์ฤดูกาลแรกก็ไม่ได้นะครับเพราะฤดูกาลที่แล้วเป็นเลเวอร์คูเซ่นที่ได้ใช่ไหม ใช่แฮร์รี่เคนอยู่ เป็นฤดูกาลที่สองครับถึงจะได้แชมป์ โห แต่ที่สามที่สี่ที่ห้าที่หกอะไรนี่แย่งกันมันมากๆนะเพราะแต้มยังทิ้งกันไม่ขาด ยังลุ้นกันสนุกอยู่ว่าสุดท้ายแล้วใครครับจะได้ไปแชมเปี้ยนลีก ที่ลุ้นตอนนี้จะมีไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ต ไฟบวกไลป์ซิกดอร์ทมุนด์ไมนซ์ยังมีลุ้นนะครับแต่อาจจะเป็นพวกอ่ายูโรป้าหรือคอนเฟอเรนซ์ รวมถึงนอกนั้นโดนเวเดอร์เบรเมนด้วยแอบมีลุ้นอยู่เล็กๆกันบักน่าจะยากนะครับตามหลังเยอะ <coughs> ส่วนท้ายตารางครับ อ่ายูเนียนเบอร์ลินเสมอโบคุมปุ๊บ รอดทันที รอดแบบรอด ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยเพราะว่าจะทิ้งสิบเอ็ดคะแนน นะครับ ทิ้งโซนแบบอ่าเขาเรียกว่าอะไรเพย์ออฟอะหนีตายอะทิ้งถึงสิบเอ็ดคะแนนเพราะนั้นต่อให้แพ้หมดเลยที่หนามนั้นที่เหลือพวกเขาก็รอดอยู่ดีครับ เพราะฉะนั้นเราจะมาดูกันจริงๆแค่เพียงแค่ห้าอันดับสุดท้ายสิบสี่ถึงสิบแปดนะครับมีซังเปาลีครับสามสิบเอ็ด ฮอฟเฟนไฮม์ครับสามสิบโอ้โหตกต่ำถึงขนาดนี้เลยครับลงมาหนีตายซะแล้วฮอฟเฟนไฮม์ ฤดูกาลที่แล้วยังลุ้นบอลยุโรปฤดูกาลก่อนๆนี่มันทียังลุ้นบอลยุโรปยังได้ไปเล่นบอลยุโรปอยู่เลยนะครับ แล้วก็ชื่อคล้ายๆฮอฟเฟนไฮม์ครับไฮเดนไฮม์ยี่สิบห้า โฮไซคิวยี่สิบสองแล้วก็โบคุมยี่สิบเอ็ด นะครับ เดี๋ยวรอดูกันนะครับว่าสุดท้ายแล้วใครจะ อรอดนะครับใครจะเพย์ออฟหนีตกชั้นและใครจะตกชั้นไปเลยนะครับเพราะแชมป์มาดูแล้วน่าจะเป็นไบเยิร์นแน่นอน ด้วยฟอร์มที่สม่ำเสมอกว่าทางเลเวอร์คูเซ่นจะทำให้พวกเขาคว้าแชมป์ นะครับแล้วก็เกมถัดไปครับสนุกครับเพราะว่าไฮเดนไฮม์เจอโบคุม ดวลกันตรงๆอย่างนี้แหละสนุก คืนวันศุกร์ที่สองต่อเช้าวันเสาร์ที่สามพฤษภาคมนี้นะครับ ทีมหนีตายเจอกันเองไฮเดนไฮม์เจอกับโบคุม เหมือนใช่กับแบบฮอฟเฟนไฮม์ ไลป์ซิกบาเยิร์นโอ้โห ไลป์ซิกบาเยิร์น ซังพาลิสตุตการ์ดอือฮึ ยูเนียนเบอร์ลินเวเดอร์เบเมน ชื่อคล้ายกันเนอะยูเนียนเบอร์ลินเวเดอร์เบเมน วอชดอร์ทมุนด์วอฟบวก นะครับ ยังไม่หมดครับ เอาส์บวกโฮไซคิวโอ้โฮไซคิวเบียนเอาส์บวก ไฟบวกไบเออร์เลเวอร์คูเซ่น แล้วก็ไมล์ศูนย์ห้าไอทัคแฟรงก์เฟิร์ตครับนี่คือเก้าคู่ที่จะทำการแข่งขันกันในสุดสัปดาห์นี้นะครับแต่ว่าถ้าเราจะพูดถึงการ วิเคราะห์วิจารณ์ นะครับก็ฟันธงไปเลยละกัน ว่าไฮเดนแฮมจะ เสมอโบคุม แล้วกันนะครับ เหมือนเชกันบักจะ ชนะฮอฟเฟนไฮม์แบบเบียดๆอ่ะคือแบบเหมือนสูสี สามสองสี่สามอะไรเงี้ย <coughs> ไลป์ซิกบาเยิร์นบาเยิร์นชนะครับ ซาอุดิสตุตการ์ดซาบรี ชนะครับเจ้าถิ่นชนะเลย ยูเนียนเบอร์ลินเวเดอร์เบเมน เสมอกันดอร์ทมุนด์วอฟบวก ชอบดอร์ทมุนด์มากกว่าดอร์ทมุนด์แล้วกันครับเล่นในซิกแนลอีดูนาพาร์คน่าจะเป็นทางเสือเหลืองโอเวอร์เชียร์ดอร์ทมุนด์ครับ เอาส์บวกโฮไซคิว โฮไซคิวบุกชนะเอาส์บวกแล้วกันโฮไซคิวชนะเลยแล้วก็ไฟบวกไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นผมว่าเลเวอร์คูเซ่นบุกชนะไฟบวกแต่ว่าก็สุดท้ายไบเยิร์นมิวนิกชนะเหมือนกันใช่ไหมไบเยิร์นมิวนิกก็แชมป์อยู่ดี เลเวอร์คูเซ่นที่สองแน่นอนการันตีคือหนึ่งกับสองอ่ะยังไงได้ไปแชมเปี้ยนลีกอยู่แล้วเลเวอร์คูเซ่น นะครับไม่ต้องเสียใจ แล้วก็ไมค์กับไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ต นะครับ ผมว่าแฟรงก์เฟิร์ตบุกชนะไมค์ ก็คือแฟรงก์เฟิร์ตชนะจบ และเป็นแชมเปี้ยนลีกเลยฤดูกาลหน้า ทีนี้มาดูวิเคราะห์วิจารณ์ต่อนะครับเป็นอ่าคิดว่าใครรอดใช่ไหมใครตกใช่ไหม ก็ดูเป็นนัดๆไป ซึ่งผมทำ อ่ากราฟิกของไอ้นี่มาแล้ว <laughs> แหมพูดก็ดูดีกราฟิกไม่ได้กราฟิกหรอกครับเป็นเขียนทรงกระดาษนี่แหละครับ นี่ครับบุนเดสลีกาเยอรมัน ซังมอรีสามสิบเอ็ดฮอฟเฟนไฮม์สามสิบไฮเดนไฮม์ยี่สิบห้าคิว ยี่สิบสองมัน เอส เหมือนกันหมดไงกลัวสับสนไงเดี๋ยวอ่านแล้วงงมันคิวไปเลยแล้วก็โบคุมยี่สิบเอ็ด ก็บุนเดสลีกาตอนนี้เตะไปแล้วสามสิบเอ็ดนัดนะครับ ใช่ และซังโปลีสามเอ็ดเป๊ะเลยนะสามเอ็ดคะแนนพอดีเหมือนได้นัดละหนึ่งคะแนน นะครับก็ ไฮเดนไฮม์โบคุมใช่ไหมเสมอกันผมว่าเสมอ แล้วก็ โฮชัยคิวสิทธิ์บุกชนะ เอาส์บวกเลยว่าเอาบวกไม่เอาแล้ว แล้วก็ซังเปาลีสตุตการ์ด ไฮเดนไฮม์ฮอฟเฟนไฮม์ฮอฟเฟนไฮม์คิดว่าผมคิดว่าแพ้ซังเปาลีจะชนะซังเปาลีรอดไปเลย ซังเปาลีรอดแล้วครับ พอเหลือสองนัด เหลือสองนัดยังไงก็รอดครับ เชื่อผม เพราะถ้าชนะสตุตการ์ดไปเลยคือรอดไปเลย ไม่ต้องไปกังวลว่าลงมาที่สิบหก สิบเจ็ด สิบแปดอะไรไม่ต้องเพราะรอดแล้วรอดไปเลย นะครับที่สิบสี่ สิบห้าสีเขียวคือรอดสีออกเหลืองๆทองๆนี้ก็คือเพย์ออฟหนีตายแล้วก็สิบเอ็ด สิบแปดสีแดงตกชั้นนะครับ โอเคครับผ่านไปสามสิบ สองนัดแล้วนะครับ เหลือแค่สี่ทีมซังโปลีรอดแล้ว ซังโปลี รอด อ่า แล้วก็ ยูเนียนเบอร์ลินกับไฮเดนไฮม์ โอ้จะคิวไฟบวกแป๊บนึงนะครับ โอเค วกบวกฮอฟเฟนไฮม์โหวกบวกจะฮอฟเฟนไฮม์เลย ผมว่าเสมอเพราะนั้นฮอฟเฟนไฮม์ได้แต้มหนึ่ง โฮชายคิวไฟบวก ผมว่าโฮชายคิวไม่รอดว่ะแพ้น่าจะโดนในบ้านด้วย ไปเยือนชนะเขาพอนอกบ้านในบ้านกลับมาเล่นในบ้านแพ้ <laughs> ยูเนียนเบอร์ลินไฮเดนไฮม์ ผมว่าเสมอเสมออีกนัดหนึ่ง ไฮเดนไฮม์ยี่สิบเจ็ด บอคุ้มไมล์โอ้โห ผมว่าชนะชนะใช่ยี่สิบห้า โอเคไม่มีแล้วเนาะ ทางโมลีรอดไปแล้วแหละ ผมว่าไปเยือนแฟรงก์เฟิร์ตผมว่าโดน คือรอดไปแล้วนะการันตีว่ารอดแล้วนะ ฮอฟเฟนไฮม์เยือนสองเกมติดเยือนกัตบักเยือนบวกบวกผมว่าสกอร์สูงทั้งคู่นะเพราะเป็นทีมบูกันกระหน่ำยิงกันแหลกแต่หลังก็รั่วทั้งคู่ เพราะฉะนั้นจะทำให้กัตบักกับฮอฟเฟนไฮม์แล้วก็วบวกกับฮอฟเฟนไฮม์อ่ะสองเกมที่ฮอฟเฟนไฮม์ไปเยือนอ่ะสกอร์สูง <laughs> น่าจะสกอร์สูงทั้งสองนัด ใช่ครับ และสุดท้ายครับฮอฟเฟนไฮม์จะรอด อีกทีมหนึ่งก็คือพูดง่ายๆว่าสองทีมบนเนี่ยรอดหมดเลยซังโปลีกับฮอฟเฟนไฮม์น่าจะรอดเพราะฉะนั้นแย่งกันสามทีมว่าสามในนัดสุดท้ายทีนี้มันแล้วครับ ไฮเดนไฮม์ยี่สิบเจ็ดคิวยี่สิบห้าโบคุมยี่สิบห้าจะมีทีมเดียวที่ไปเพย์ออฟอีกสองทีมที่เหลือตกชั้น เดี๋ยวดูสิครับว่าเป็นใคร เลเวอร์คูเซ่นจะดอร์ทมุนด์โอ้โหนัดรองสุดท้าย สนุก ใช่ ลุ้นกันมันเลยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าโอเคสตุกะเอาอันสุดท้ายนะครับ เพราะนั้นอันสุดท้ายครับแข่งกันในวัน เสาร์ที่สิบเจ็ดพฤษภาคมนี้นะครับออกสบวกยูเนียนเบอร์ลิน ไม่มีผลอะไรข้ามไปดอร์ทมุนด์กับคิวโอ้โหคิวหนักครับเรียนนัดสุดท้ายไปเยือนดอร์ทมุนด์ ต่อให้เขาเสมอได้ ได้สักคะแนนหนึ่งไอ้เรื่องบุกชนะดอร์ทมุนด์ผมว่ายากน่าจะไม่น่าจะชนะน่าจะชนะดอร์ทมุนด์ถึงบ้านไม่ได้ น่าจะไม่สำเร็จ ผมว่าคิวน่าจะตก คิวตกชั้น แล้วก็ อ่า ไฮเดนไฮม์ น่าจะชนะเบเมน ใช่เพราะฉะนั้นถ้าดูทรงตามนี้ ไฮเดนไฮม์เอ่อเพย์ออฟ ใช่ พี โอ เพย์ออฟ โบคุมก็ตกอะดิ <laughs> เรียบร้อยซาโบรีโบคุม เพราะว่าโบคุมผมว่ามีสิทธิ์บุกชนะนะแต่ไม่พอเพราะว่าไฮเดนไฮม์ชนะเหมือนกันไฮเดนไฮม์รอด เอ่อเพย์ออฟไปเพย์ออฟใช่อาจจะยังไม่รอดหรอกแต่ว่าอย่างน้อยๆก็ยังไม่ตกเลย เพราะฉะนั้นครับตามนี้เลยครับสรุปอันนั้นตารางคะแนนจะไม่มีผลอะไร ก็ก็คือน่าจะตามนี้ซาโบรีจะรอดไฮเดนไฮม์รอดเอ้ยขอไปฮอฟเฟนไฮม์ ซาโบรีรอดฮอฟเฟนไฮม์รอดซาโบรีกับฮอฟเฟนไฮม์รอด ไฮเดนไฮม์เพย์ออฟ ฮอปฮอปนะนี่ไฮอ่าแล้วก็คิวเนี่ยกับโบคุมเนี่ยตกชั้นทั้งคู่ นะครับ ตามนี้เลยนะครับใช่ไม่ใช่อะไรยังไงก็บอกกันด้วยนะเพราะว่าอย่างที่ผมบอกครับผมวิเคราะห์อะไรไปผมพูดอะไรไปมันไม่มีถูกไม่มีผิดคุณสามารถ ไม่เชื่อผมก็ได้หรือจะเห็นด้วยกับผมหรือจะเชื่อผมก็ได้ เออคิดคิดเหมือนกันครับอะไรอย่างเงี้ย ได้ได้ เพราะฉะนั้นครับ ไม่มีถูกไม่มีผิดแต่สนุกแน่ในการหนีตาย ซึ่งซึ่งก็ต้องอาจจะต้องหนีกันถึงเกมสุดท้ายเกมที่สามสิบสี่เนี่ยนะครับ โอ้เรียบร้อยก็สรุปว่า อ่าซามโพลีกับฮอฟเฟนไฮม์รอดนะครับดีใจด้วยครับ ไฮเดนไฮม์เพย์ออฟครับยังได้ลุ้นได้เสียวครับยังไม่รู้ว่าที่สามของลีกาสองเป็นใครตอนนี้ลูกผีลูกโคนมากๆแล้วก็โฮชัยคิวกับโบคุมตกชั้นทั้งคู่เสียใจด้วยครับต้องคุณต้องไปเริ่มใหม่ในลีกาสองเยอรมันในฤดูกาลหน้า นะครับ ส่วนลีกาสองเอ่อตอนนี้เดี๋ยวขอแงบขึ้นไปดูสักนิดนึงนะครับ โอเค อ่า โคโลน ห้าสิบสี่ ฮัมบูร์ก ห้าสิบสาม มักเดบวก ห้าสิบ เอเวอร์สแบก สี่สิบเก้า พาเดบอล สี่สิบเก้า โดซิดอฟ สี่สิบเก้า ไกเซอร์ซอลเทน ก็ สี่สิบเก้า โอ้ยลุ้นกันมันล่ะครับ ยังไม่รู้เลยครับว่าที่สามเป็นใครสูสีมากๆ เพราะว่า จะว่าไปแต้มก็ยังไม่ขาดด้วย แต่โอกาสสูงครับที่โคโลนกับฮัมบูร์กจะกลับขึ้นไปบุนเดสลีกาเหมือนเดิม นะครับ สองทีมใหญ่ในอดีตนะ ตอนนี้ก็ไม่ค่อยใหญ่แล้วแหละ เพราะว่าตกชั้นกันไปพอสมควรแล้ว โคโลนนี่ขึ้นขึ้นลงลงเนี่ยขึ้นเดี๋ยวตก ทีมคู่ปรับของไบเออร์เลเวอร์คูเซ่น สำหรับโคโลนนะครับ เพราะเป็นลุ่มแม่น้ำไรน์เหมือนกัน แล้วก็เหมือนเช่นกันบักอะไรอย่างเงี้ยเออเออ ใช่ คู่ปรับของโคโลน ฮัมบูร์กสิงห์เหนือ สิงห์เหนือเจอเสือใต้ ถ้าขึ้นไปได้จะเจอเสือใต้สนุกแน่ฮัมบูร์กกับบาเยิร์น นะครับ แต่จะทำได้จริงๆก็เปล่าไม่รู้ เพราะว่าตอนนี้ยัง นำแค่สี่คะแนน นะครับ นำโซนแบบที่ไม่ได้อะไรเลยเนี่ย ที่สี่เนี่ย ที่ห้าอะไรเงี้ย สี่คะแนน นะครับ โอ้โห ยังต้องดูกันยาวๆครับ เพราะว่าเหลืออีกสามนัด เพราะว่า พลิกไปพลิกมาได้ตลอด นะครับ ไม่แน่ไม่นอน ส่วนโซนหนีตายตอนนี้ยาเลเกสบวกอ่ะ ต่อให้ชนะชาวเก้มาได้ในช่วงที่ผ่านมาไม่นานมาเนี้ย ก็ไม่ช่วยอะไร เพราะว่า ตอนนี้ก็ยังตามหลัง แม้กระทั่งอูมอ่ะ ที่สิบหกอ่ะ ที่เพย์ออฟหนีตายอ่ะ อยู่ถึงหกคะแนนอ่ะ แล้วตัวเองเหลือแค่สามนัด ว่าแต่สามสิบสี่นัดเท่ากับบุนเดสลีกาเลยนะครับ ก็ยังรอดยากเลยสำหรับยาเลเกสบวก ใช่ พอเซนมุนสเตอร์ ยี่สิบเก้า อูม ยี่สิบเก้า อันดับบาชวาย สามสิบสี่ โอ้โห บาชวายนี่ ชนะฮัมบูร์กมั้ง รู้สึกชนะแบบเกมยากๆอ่ะ ทำให้ พวกเขาแบบทิ้ง อูมเนี่ย พอเซนมุนสเตอร์เนี่ย โอ้โห ห้าคะแนนแล้วเหลืออีกสามนัด โอกาสรอดสูงมากครับ เพราะฉะนั้นครับ เหมือนจะแย่งกันจริงๆเพียงแค่อูมกับพอเซนมุนสเตอร์ จะมีทีมหนึ่งที่ไปเพย์ออฟทีมหนึ่งที่ตกชั้นตามยานเลเกสบวกไป นะครับ เดี๋ยวรอลุ้นกันว่าเป็นใคร ส่วนชาลเก้ศูนย์สี่ก็ยังอยู่ลีกาสองเหมือนเดิม แฮร์ธ่าเบอร์ลิน ลีกาสองเหมือนเดิม เนิร์นแบกของมิโรสลาฟโคลเซ่ก็ลีกาสองเหมือนเดิม ฮันโนเวอร์ก็อยู่ที่เดิม ไกเซอร์ไม่รู้ ยังไม่แน่ โอเค รอลุ้นกันนะครับ สำหรับวันนี้ก็หมดเวลาลงแล้วกับรายการมันแน่เยอรมัน มันแน่ๆครับ ถ้าเป็นบอลเยอรมัน พบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้ ขอให้ทุกท่านโชคดี Danke schön Auf Wiedersehen ขอบคุณและสวัสดีครับ